สวัสดีครับพบกับผมนะครับครูบาสนะครับหรือว่านายกิตตินันท์ศรีโยธา วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาดนตรีศึกษานะครับเรื่องของประเภทของดนตรีสากลใน EP ที่แล้วนะครับที่ครูสอนไปนะครับในเรื่องของประเภทของดนตรีไทยนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของประเภทของดนตรีสากล ซึ่งไม่แตกต่างกันเยอะครับนักเรียน นักเรียนพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วก็เหมือนเดิมครับหยิบ สมุด ปากกาดินสอขึ้นมาครับ ถ้าใครพร้อมแล้วไปกันเลย ครับผมดนตรีสากลครับก็แบ่ง ได้5ประเภทดังนี้นะครับประเภทที่1นะครับก็ลมทองเหลืองประเภทที่2ก็ลมไม้นะครับประเภทที่3ก็ เครื่องสายนะครับหรือว่า string instrument นี่เองประเภทที่4ก็ percussion หรือเครื่องกระทบนะครับประเภทที่5ก็เครื่องลิ่มนิ้วนะครับ แต่นักเรียนจะเห็นว่าดนตรีสากลจะ แตกต่างจาก ประเภทของดนตรีไทยของเราใช่ไหมครับซึ่งดนตรีไทยมีกี่ประเภทเอ่ยทวนความรู้เดิมกันหน่อยครับ มี4ใช่ไหมครับดีดสีตีเป่าใช่ไหมครับนี่ก็ จำแนกได้5ประเภทนะครับ ยึดตามนี้เลย เราไปดูประเภทที่1กันครับ ประเภทที่1นะครับได้แก่เครื่องวูดวินหรือว่าลมไม้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยดังนี้ครับ โอโบแซกโซโฟนคลาริเนตนะครับปิโกโลฟลุตแล้วก็บาซูนนะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนักเรียน ไปครับ ไปที่ประเภทที่2กันเลยดีกว่าครับประเภทที่2เป็นประเภทลิ่มนิ้วนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นครับ ตัวขาวตัวดำนี้เขาเรียก เครื่องดนตรีอะไรนะใช่ไหมครับ ก็จะเป็นมีคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับเปียโนแอคคอร์เดียนออร์แกนนะครับตามนี้เลย นักเรียนคนไหนที่จดไม่ทันนะครับก็สามารถกด pause หรือว่า แคปรูปหน้าจอได้นะครับ ครูจะไป อย่างรวดเร็ว ไปที่ประเภทต่อไปนะครับเครื่องกระทบนะครับหรือว่า percussion นะครับ percussion ที่ครูมานี่จะเป็น เล่นแบบในเมโลดี้ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเราได้ทำความรู้จักกับเครื่องประกอบจังหวะไปแล้วนะครับพวก ฉิ่งฉาบหรือว่ากลองชุดที่ครูสอนไปในคาบที่แล้วนะครับคาบนี้ก็จะยกตัวอย่างที่เป็น percussion ที่มีเมโลดี้นะครับ ได้แก่อะไรบ้างเอ่ย มีมาริมบ้า ไซโลโฟน เบลไลล่านะครับ ไวบราโฟนอะไรประมาณนี้นะครับที่มีเมโลดี้นะครับ ครับสำหรับเครื่องสายนะครับเครื่องสายก็จะมีดังนี้นะครับก็จะมีไวโอลินวิโอลาเชลโลดับเบิลเบสนะครับที่ครูยกตัวอย่างนี้ก็ เป็นเครื่องดนตรีในวงออเคสตรานะครับซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเครื่องสายบางประเภทที่เราสามารถพบได้ทั่วไปก็พวกเบสกีตาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปที่ สุดท้ายท้ายสุดนะครับเครื่องลมทองเหลืองหรือว่า brass instrument นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอย่างนี้นะครับ ทรอมโบน ทูบา เฟรชฮอร์น ยูเฟเนียม แทมเป็ตนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่อยู่บนหัวครูเห็นไหมเอ่ย ซูซาโฟนนะครับ ประเภทนี้ก็จะพบทั่วไปในวงโยธวาทิตนะครับหรือว่าเล่นตามงานรื่นเริงต่างๆนะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วครับกับในรายวิชาดนตรีศึกษานะครับ เรื่องของประเภทของดนตรีสากลซึ่งแบ่งออกได้ กี่ประเภทเอ่ยนักเรียน ทบทวนกันหน่อยผ่านมาแล้วก็จะประกอบไปด้วย5ประเภทใช่ไหมครับมีลิ่มนิ้วลมไม้ลมทองเหลือง percussion ใช่ไหมครับเครื่องกระทบแล้วก็สุดท้ายคือเครื่องสายใช่ไหมครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้นักเรียนทุกคนครับได้ความรู้เพิ่มเติมครับในส่วนของรายวิชาดนตรีศึกษา เราได้จำแนกหรือว่าแยกประเภทให้แล้วนะครับของดนตรีสากลครับส่วนวันนี้นะครับครูบาสนะครับนายกิตตินันท์ศรีโยธาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยหรือว่านักเรียนมีข้อสงสัยนะครับ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่า อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเอ๊ะครูครับ ผมไม่เข้าใจตรงนี้ตรงนี้สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้กับผมนะครับครูบาสก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ